ทาดาดา น่ะ ทุกคน ทุกคน คุณน่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน พ่อใหญ่แม่ใหญ่สุผู้สุคนเลยจ้า แม่แป้งพาเข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วจ้า หลังจากที่ว่าส่งบลูเบอร์รี่เขาเสร็จแล้วนะคะ เขามารับเอาเมื่อวาน แล้วก็ตอนเช้า วันนี้ตอนเช้าตอน 10 โมงกับ 11 โมง แล้วก็เอาไปส่ง อะไรนะ เห็ดที่เก็บเมื่อวานนะคะ ให้คน 4 กิโลนะคะ ได้แล้วเงิน แล้วก็มาเก็บเห็ดต่อจ้า ป่ะ แม่แป้งพาลุยต่อป่าอีกจ้า ป่ะ ป๊าด คนมีบุญวาสนาเนาะ พ้อเห็ด อยู่แต่ในป่าโล่งๆ เอาง่ายๆ ประชดด้วยจ้ะ แจ็ค Kolla här! Oh my God! ปาดติโท ปาด herregud. Jag vet, bakom sten, det är mycket. Oh my God. Oh my God. คน
Okej, jag ska också, vänta.
ลุงป้าน้าอาดู เดี๋ยวคนดูในความอลัง เดี๋ยวตัดอันนี้ออกก่อนเลย ทุกคน ปาด โพดโพบักโมบักแตงพี่น้องเอ้ย เห็ดสวยมาก นี่พี่น้อง ไป ดึงขึ้นก่อน อันนี้ เอามารวมกันก่อน ดูนะ เอายาก ทุกคนจ๋า ดีนะมาทันงั้น ดีนะ เดี๋ยวเห็นไหม มาไม่ทันเขาเน่าแล้วทุกคน นี่ แล้วเน่าแล้ว อันนี้ปล่อย เป็นเชื้อไป ที่ดึงมากองกันไว้ ตัดออกไปให้เขาเป็นเชื้อในนี้เนาะ ทุกคนจ้า นี่ มันขาเสียดาย เอาเนา สามมันเถอะ ไป น้องเคนอยู่กับพี่สาวเขานะ แป้งกับสามีมา ทำไงดีทุกคนเอ้ย เห็ดหมาน เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ด ซอยแม่แป้งเบิ่งแน่ พุ้นน่ะ พุ้นเห็ดพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว ต้องเอาออกงั้น ถ้าดึงนะขาดพรวดเลยพี่น้องเอ้ย ให้แป้งดึงออกก่อน พุ้นน่ะ โอ้ย ไป กดไว้ กดไว้ ว้าย แป้งจะเอายังไงดี ทุกคนคะ คือมาอยู่อาญาเถอะ เอาออกมาก่อนนะพี่น้อง โอ้ย งามอีหลี อีหลีอีหลอ โอ้ย เบิ่งขา เบิ่ง โพดโพขา ป้าด นึกว่าหมด โอ้ นี่อีกสองอันพุ้นนะ นี่พี่น้อง ได้ แตกสะถ่าอยู่ <laughs> นี่ ไป ป๊าด ดอกแม่พี่น้องจ้า เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน พุ้นน่ะ ดอกบอกเอฟบอกอัพ เดี๋ยวให้แป้งให้ดูใกล้ๆเลยทุกคน พุ้นน่ะ
Wow.
Kolla bakom dig. เดี๋ยวพี่น้องแป๊บเดียว มีแต่ดอกใหญ่ๆ ทุกคนดูมัน มันอยู่แบบหลบมุมดีมาก แล้วแบบ ต้องมองดีๆอะ เห็นไหม เห็นไหม เปิดปุ๊บ เห็นขา ความขาเขาไหมทุกคน แม่แป้งให้ดูนะ เดี๋ยวเอานี่ก่อน โอ้ งาม ขางามกะด้อ ขายาวมากทุกคน นะ นะ สุดยอดอลัง ปิดไว้จ้ะพี่น้อง ทุกคนดูแทบจะมองไม่เห็น เห็นไหม นั่นน่ะ นั่นน่ะ โอ้ โอ้ my god ดูขา เนี่ย ที่มันขึ้นทุกปีมันกำลังขึ้นแล้วนะทุกคนเนี่ย เนี่ย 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 เต็มเลยพี่น้อง ป่ะ เก็บเลยเฮา หยุมเอาพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้นให้รีบหยุมนะคะทุกคน แม่นตักเด้อ ระบบนี้หยุม พี่น้อง แจ็ค sluta nu. Vad? ป๊าด ตรงนี้ด้วยจ้าทุกคน โอ้โห พี่น้องจ้า เอา เป็นทางเลยพี่น้อง เบิ่งดู เอานี่ก่อนนะจ๊ะ เป็นทาง แต่ว่าเอานี่ก่อนจ้ะทุกคน เอานะ โอ้โห เลยเฮา Sagt till dig, kolla här, kolla här. Det var mycket. จ้ะ เอามากองไว้ตัดเขา แล้วก็ förra året. ไป พี่น้องดู มาเอากี่ปีก็เหมือนเดิม ใต้โขดหินนะพี่น้อง เบิ่งเด้อ ทาดาดา น่ะ คือเก่า ซุปีคือเก่าพี่น้อง หลายคือเก่า นี่จ้ะ ตัดขาเลยเฮา มาแล้วพี่น้อง หม่องนี้มาเลาะเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วบ่ขึ้น ขึ้นแล้ว Kan komma tillbaka här. ให้พ่อตัดนะคะทุกคน อ่ะ คลิปไป เก็บเลยจ้ะพี่น้อง เฮ้ย ขาน่ะ มันมีแต่อวบๆ ใหญ่ๆ ดูทุกคน โหดโพ Det är jättestor ben. บุกป่าลุยดงได้สะใจมาก น้องเคนไม่ได้มาด้วย หายป่วยแล้วด้วยนะ ขาอยู่ทางใดล่ะ โอ้ย ขา ปาดติโท ปาดติเท คนเบิง งามกะดอ งามกะดอ หยุมเฮา ทุกคน เห็นไหม จ้ะ ป๊าด ขาคือมางามแท้ โอ้ย พุ้นน่ะ ไปล้างเอา ป๊าด ขา โอ้ ว้าว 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 ขานี่แม่พี่น้องเบิ่งดู พุ้นน่ะ มากำมาขา มาหาขา เก็บยากเก็บซาแท้ จ้า ได้แล้ว ตัดขาก่อนเฮา บอกกลมได้också. ตัดขาก่อน คุณจ๋าดูสิคะ ฮะ เอิ้นหาแต่เมียแวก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  เสียงไปหานะ Ja, undergräs, under gräs. De är under gräs. Gömma sig. Hej. จ้า ปาติโท De gömma på riktigt. โอ้โห หลบจริงๆ ทุกคน โอ้โห Jag kommer den sidan, jag har inte gått där. นี่อยู่อันนี้ ถืกแล้ว ซ่างมัน ว้าว อุ๊ หยุมเลยพี่น้องจ๋า ไม่ต้องปัดเลยนะ ถ้าอย่างเงี้ยเขาสวยแล้วอะ เนี่ย หยุมตัดขาอย่างเดียวเลย หน่อยเก็บไว้ก่อน เท่าไหร่ มีอยู่ พี่น้องจ๋า เห็ดกำลังขึ้น หยุมมาเลยอันนี้จ้ะ นี่ ตะมุตะมิ นี่อีกบ่ นี่แล้ว คลุมไว้ คลุมไว้ เห็ดกำลังขึ้นอีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย เห็ดหลายกะด้อ จ้ะ Dra sidan.
Jag har inte varit här här först. Oj, nu börjar det komma dem.
Inte prata så högt.
Va?
Inte så prata så högt. Du vet, har Vita hus här. กำลังกระจุกกระจิกน่ารักหลายพี่น้อง ทุกคนดูนะ เอาอันนี้ก่อนก็ได้ เก็บนี่ก่อน นี่ก่อน หันมาทางนี้ ขางามหลาย คนขา เนี่ยแม่แป้งจะใส่ถุงมือให้ดูนะคะ เห็นไหม มันจะเป็นน้ำไปเลย แม่แป้งจะร้อนมาก แม่แป้งจะทรมานมาก คือมันเหนื่อยนะ มันเหนื่อยมาก คือมันดูดพลังงานเราไปเยอะ เห็นไหม ทุกคนเห็นไหม เป็นน้ำๆ เลยนะคะ เปียกชุ่มเลยนะ เนี่ย ถอดออกให้ดูนะคะ ทุกคน เละตุ้มเป๊ะ เห็นไหม ร้อนมากเลย ดูนะ เห็นไหม เปียก โอ้ มือแป้งเปียกหมดทุกคน เนี่ย ซ่อมรถให้พ่อนะคะ เพราะว่ารถเสีย คุณพ่อซ่อมไม่ได้ คุณพ่อนอนลงไปไม่ได้นะคะ แม่นอนลงได้ แม่ตัวเล็กไปใต้รถไปซ่อม ดูดิ เป็นทุกอย่าง ดูมือ <laughs> เปียกเมิดพี่น้องเอ้ย เละตุ้มเป๊ะ จ้า นี่แหละเหตุผลฮ้อนแฮง อู้